สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้พามาชมรถเกี่ยวสภาพสวยๆนะครับอ่าตัวนี้ปีหกห้านะครับปีหกห้ารถ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับรถใช้งานน้อยแท็กสวยทั้งสองข้างครับอ่าแท็กสวยทั้งสองข้างตัวนี้สภาพนางฟ้า ไม่มีที่ตินะครับตัวนี้บอกเลยนะครับมีฝาเฟรมสวยทุกอย่าง นะครับเดิมๆนะครับรถเดิมๆราคาสูงหน่อยครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่าสวยๆนะ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับรถปีหกห้านะครับนะตัวนี้นะครับดูน็อต เสาตู้เสาคอไม่มีหักครับดูตัวออเกอร์ครับสียังไม่หลุดเลย นะครับรถพันกว่าชั่วโมงครับใช้งานน้อยนะครับปีหกห้า มาอีกหนึ่งตัวครับปีหกสี่ครับ G Plus เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสน อ่าตัวนี้จะเป็น เจ็ดสิบ จี ครับอาจจะเป็น เจ็ดสิบ จี นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ แท็กสวยทั้งสองข้างเหมือนกัน นี่ใครสนใจมาดูได้ครับอ่า สามแสนปลายๆก็มีนะครับอ่าสวยๆนะครับแท็กสวยสองข้างนะครับหรือว่าจะเป็นตัว G Plus ตัวนี้ปีหกสี่ครับเมื่อกี้ปีห้าแปดนะตัวนี้จะเป็นปีหกสี่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง สวยๆอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้รวมเช็คบิลนะครับราคานี้รวมเช็คบิล นะครับรถปีหกสี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันจะเป็น เจ็ดสิบตู้แอร์คาบินครับ นี่ ตัวนี้อยู่ที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ เหมือนกันตัวนี้ปีหกสามครับ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง อ่าตัวนี้ก็ รวมเช็คให้นะครับรวมเช็คสภาพให้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรด้านหลังเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับมาดูรถมาชมรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี นะครับนี่พาชมเลยครับใกล้ๆ เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากได้รถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับมาหาเราได้เลยนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้มีให้เลือกถึงสี่คันนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ